จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซตาอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้นะเราจะยังอยู่ที่การเรียนรู้คำศัพท์นะ แล้วก็เราจะเรียนรู้คำศัพท์กันแบบรัวๆนะคะ 365 วันนะคะ โดยเราจะใช้ในการจำก็คือวันละประมาณ 1-3 คำนะคะ ถ้าจบ 1 ปีเนาะก็คือ 365 วัน คูณ 3 คำเข้าไปเนี่ย เราจะได้คำศัพท์ประมาณ 1,000 บวกบวกนะคะ คือมากกว่า 1,000 ตัวแน่ๆเนาะสำหรับเดือนมกราคมเราเรียนไปแล้ว1 วัน 2 วัน วันนี้จะเป็นวันที่ 3 นะคะ ไปดูคำศัพท์วันนี้กันค่ะ ก่อนไปเนาะคำศัพท์วันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เรียกว่าคำสรรพนามจำได้ไหม ใครที่ยังไม่รู้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปเซตายนะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่เขียนเกี่ยวกับคำนามเนาะ คำสรรพนามนะคะ ว่าคำสรรพนามคืออะไรเนาะ เราทำความรู้จักมันแล้ว แยกคำสรรพนามให้ได้แล้ว ก็คือบุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 แล้วก็บุรุษที่ 3 บุรุษที่ 1 คนกลุ่มนี้นะ ผู้พูดนะ บุรุษที่ 2 ผู้ฟังนะ บุรุษที่ 3 คือคนที่เราพูดถึงแบบนี้ โอเคไหมโอเค <coughs> ไปต่อที่คำศัพท์วันนี้ค่ะ ทวนไหม ต้องทวนคำศัพท์วันที่ 1 วันที่ 2 ไหม วันที่ 1 วันที่ 2 ไม่ต้องทวนแล้วเนาะ เดี๋ยวทวนแค่เสียงส่วนความหมาย ถ้าใครยังไม่ดูให้กลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกครั้งจะย้ำแล้วกันเนาะ ออกเสียงตามนะคะ ใครที่เริ่มฝึกเริ่มท่องแล้ว ออกเสียงตามเซนะ วาตาชิ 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 ตัวนี้นะ ตัวถัดไปวาตาชิตาจิ วาตาชิตาจิ วาตาชิตาจิ โอเคไหม ตัวที่ 3 วาตาคุชิ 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 ทุกคนค่ะ เวลาฝึกท่องนะคะ อย่างน้อยต้องท่องเสียงเดียวกันซ้ำประมาณ 3 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะ 3 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะ คำวันที่ 2 เราเรียนไปแล้วนะ วันที่ 2 ทวนอีกทีนึง 僕僕僕たち僕たち โอเค คำที่ 3 僕ら僕ら โอเค ความหมายไม่บอกนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ดูให้กลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้เนาะ ไปต่อที่คำที่ ไม่ใช่คำที่ เดี๋ยววันที่ 3 แล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ day 3 นะคะทุกคน เดี๋ยวเขียนให้กระดาษเนาะ เป็น day 3 เราอยู่ที่ day 3 นะคะ เราจะเพิ่มคำศัพท์อีก 2 คำก็คือ 2 คำนี้นะคะ เริ่มจากคำแรกก่อน มี 3 เสียง 3 พยางค์ ใครอ่านฮิรางานะได้ให้อ่านฮิรางานะ ตัวนี้สีน้ำเงินนี่เนาะ ถ้าเกิดใครยังอ่านฮิรางานะไม่ได้ ให้ฝึกตัดท่อนตัวโรมาจิที่เซไตเขียนนะ ตัวอักษรแบบนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เรายืมภาษาอังกฤษมาเขียนเป็นเสียงภาษาญี่ปุ่นเนาะ เขาจะเรียกว่าโรมาจินะคะ ก็เขียนเป็นภาษาไทยก็ โรมาจิหรือโรมันจิแบบนี้นะคะ โอเคมา3พยางค์ 1 2 3 3พยางค์ทุกพยางค์จะต้องออกเป็นเสียงอะไรนะ ตอนนี้เซกำลังเน้นปูพื้นฐานเรื่องระบบเสียงภาษาญี่ปุ่นเนาะ ทุกเสียงจะต้องออกเป็นเสียงสั้นทั้งคู่ สั้นทั้งหมดไม่ใช่สั้นทั้งคู่ สั้นทั้งหมดนะ เสียงตึกตึกตึกนะ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นตึกตึกตึกแบบนี้ โอเค โอเค คำแรกค่ะ 3พยางค์ อานาตะ ทันไหมทันไหม เอาใหม่นะคะ อานาตะ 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 นะคะ อานาตะแปลว่า you you แปลว่าอะไร แปลว่าคุณนะคะ เป็นบุรุษที่เท่าไหร่ บุรุษที่2ก็คือคนที่เราทำไมนะ สมมติอันนี้เราเนาะ อันนี้ตัวฉัน ฉันกำลังพูดอยู่กับใคร คนเนี้ยก็คือ you นะคะ ก็คืออนาตะนะคะ เวลาที่เราพูดถึงคนที่อยู่ตรงหน้าเรา เราเรียกเขาหรืออะไรเงี้ย เราก็อนาตะ อนาตะแบบนี้นะคะ อนาตะแปลว่าคุณนะคะ เพียงแต่ว่าข้อควรระวังค่ะทุกคน ขอนิดนึงนะ อนาตะแปลว่าคุณก็จริง แต่ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นไม่ค่อยใช้คำว่าอนาตะในการเรียกว่าคุณคุณแบบนี้นะคะ จะเรียกอาตนะ อาตนะ จะเรียกอนาตะก็ต่อเมื่อยกตัวอย่างเช่นอะไรเดียวผู้ใหญ่เรียกผู้น้อยเนี่ยอาจจะเรียกอนาตะได้ อนาตะเนี่ยได้ คือมันดูแบบมีความอย่างนี้นิดนึงอะค่ะ อนาตะ อันนี้เราเนาะ อนาตะมันมีความอย่างนี้นิดนึง ก็คือเหมือนไอ้คนที่เราพูดถึงเนี่ย หรือว่าคนที่เราพูดด้วยเนี่ย ที่เราเรียกเขาว่าคุณเนี่ย ภาษามันแปลว่าคุณก็จริงเนาะ แต่จริงๆมันออกแนวแบบมีความแบบอยู่เป็นผู้น้อยกว่าฉันน่ะ คือคนพูดอะดูเป็นคนที่มีสถานะที่สูงกว่าคนไอ้นี่นิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ก็เรียกว่าอนาตะแบบนี้เนาะ ภาษาไทยมันแปลว่าคุณก็จริง แต่มีนัยยะแบบนี้ให้ทุกคนจำแบบนี้เนาะ กับอันที่สองค่ะ อนาตะตัวนี้นะ จะใช้ภรรยาค่ะ ภรรยาใช้เรียกสามี อนาตะ อนาตะ ถ้าเราดูมังงะหรือโดรามะ หรือดูอนิเมะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเห็นผู้หญิงเรียกผู้ชายว่า อนาตะ อนาตะ แล้วเป็นคนในครอบครัวนะ ให้เข้าใจว่าคนที่ผู้หญิงคนนั้นเรียกเนี่ยคือสามีของเขานะ เขาจะเรียกสามีเขาว่า อนาตะ อนาตะ แบบนี้นะคะ นั่นคือตัวนี้ โอเคไหม แล้วอีกฉากหนึ่งที่ใช้สำหรับอนาตะก็คือสมมุติเราเห็นคนทำกระเป๋าตังค์ตก แล้วเราไม่รู้จักเขาอะเราเดินอยู่บนถนนใช่ปะแล้วเราเห็นคนทำกระเป๋าตังค์ตก เราไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรเงี้ย เราก็คุณคะคุณคะ เราก็จะอนาตะ อนาตะ แบบนี้ก็ได้นะคะ คือความหมายของคำว่าอนาตะ คราวนี้ไปต่อที่คำที่สอง อานาตะตัวเนี้ยเสียงเดียวกับข้างบนเลย มันเท่ากันนะคะ แต่มีห้อยท้ายตาจิ ตาจิ ก็จะเป็นอานาตะตาจิ อานาตะตาจิ แปลว่าอะไร เรียนแล้ว ตาจิ ตาจิเนี่ย อันนี้คุณใช่ไหม เพราะฉะนั้นบวกกันก็จะกลายเป็นคุณพวกปะเปล่าพวกคุณนะคะ พวกคุณ หมายความว่า คนที่เรากำลังคุยด้วยมีมากกว่า1คน ถ้ามีคนเดียวก็ใช้อนาตะเฉยๆถูกปะถ้ามีหลายคนก็ใช้เป็นอนาตาตาจิอนาตาตาจิแบบนี้นะคะ แล้วก็ เมื่อกี้นะเราได้ตาจิแล้ว ถ้าเราย้อนกลับมาดู2วันที่เราคุยเนี่ยที่เราเรียนไปแล้วเนาะ มีตาจิตาจิแล้วก็ตาจิเห็นปะ ก็คืออันเนี้ยถ้าห้อยท้ายตาจิตาจิเนี่ยคือเป็นพวกหมดเลย ก็คือแสดงถึงความเป็นมากกว่า1ก็คือพหูพจน์นั่นเองนะคะ ในคำศัพท์พวกนี้นะ โอเคบอโอเคบอทวนอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราได้2คำที่เป็นบุรุษที่2นะคะ ก็คือคนที่เราคุยด้วยนะคะ ก็คืออานาตะกับอานาตาตาจิอานาตาตาจิแล้วก็อย่างที่เซบอกว่าจริงๆอยากจะย้ำคำว่าอนาตะเนาะคือโดยทั่วไปเราไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แล้วคราวนี้เราอาจจะบอกอ้าวเซขาถ้าเราคุยกับอีกคนนึงแล้วเราไม่เรียกเขาว่าอนาตะเราจะเรียกเขาว่าอะไร โดยส่วนใหญ่เราจะเรียกเขาด้วยการใช้ชื่อ แล้วก็ต่อด้วยเสียงซัง ก็คือคนที่เราคุยด้วยส่วนใหญ่เป็นคนที่เรารู้จักชื่อปะ ถูกไหมส่วนใหญ่เป็นคนที่เรารู้จักชื่อ เพราะฉะนั้นเรามักจะเรียกชื่อเขามากกว่า หรือไม่ก็ละชื่อไปเลยนะคะคือภาษาญี่ปุ่นสามารถละประธานของประโยคได้ประมาณนั้นเนาะโอเค วันนี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อที่วันที่4ที่5ที่6ที่7กันนะ อันนี้ใช้น้องซ่อนคำศัพท์ไปก่อน แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป้าหมายเล็กๆของเราเนาะ พยายามจำนะคำสรรพนามบุรุษที่1 2 3ให้ได้อย่างน้อยนะ อย่างน้อยสัก ชนิดละสัก2คำก็ยังดีนะคะ หรือใครจะตั้งเป้าหมายเหมือนตอนนี้เซแต่กำลังจะโฟกัสก็คือใน1วันนะคะ1วันจำให้ได้สักประมาณ 1-3 คำ ต่อวัน เราก็จะได้คำศัพท์เยอะมากกว่าที่เราจะจบ 365 วัน โอเคปะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะคะそれではบ๊ายบาย มาตา เน บ๊ายบายค่ะ